เรื่องเล่าขนหัวลุก จากหลวงปู่จันทา ถาวโรวัดดงทรายมูลจังหวัดพิจิตร เรื่องเปรตพระ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากจะย้อนสู่ชีวิตหนหลังของหลวงปู่ จันทา ถาวโรเมื่อครั้งที่ท่านเป็นฆราวาสนั้น ทุกข์ยากแสนเข็ญ มีเมียกับเขา ทั้งทีก็มีเมียแม่ม่ายปากปลาร้า ลูกติดมาด้วยสามคน เพราะผู้ใหญ่ในหมู่บ้านจับให้อยู่ด้วยกัน ท่านก็คิดว่าจะอยู่ ร่วมชีวิตไปจนตาย แต่แล้วท่านก็ทนไม่ไหว เมียแม่ม่ายคนนี้ปากร้ายเหลือเกิน คนอะไร ผัวหาปลาไม่ได้ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ มันร้ายกาจขนาดไหน จับแหและ ค้องมากองรวมกันแล้วเยี่ยวใส่เฉย บอกกับผัวว่าล้างซวยให้ ยิ่งทำมันก็ยิ่งซวย ด่าซ้ำด่าซากขืนอยู่ต่อไปชีวิตตกต่ำแน่ ใครจะทนรับไหวปากจันไรไม่สร้างสรรค์อย่างนั้น ท่านก็เลยหนีไปบวชจนเป็นพระที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา ชั้นพระอริยะเจ้าธรรมดาเสียเมื่อไหร่ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ ท่านผ่านมาสารพัด แต่เราจะขอรวบรัดตัดตอนเป็นบางเรื่องราวของท่านเกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องผีเรื่องวิญญาณ รู้สึกว่าท่านจะเจอบ่อยเสียด้วยซึ่ง ผมเคย นำเสนอมาบ้างแล้ว แต่เรื่อง ของเปรตพระสามตนนี้ ผมยังไม่เคย เล่า ให้ฟังที่ไหนเลย หลวงปู่จันทาเล่าว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พรรษาที่ ยี่สิบเอ็ด ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัด ป่าหนองแซง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ท่านบอกว่าช่วงนั้นเป็นฤดูแล้ง แผ่นดินอีสานแทบจะทุกแห่ง ร้อนจนดินแตกระแหง น้ำในหนองและตามห้วยก็แห้งขอด ปลาที่เคยแหวกว่ายอย่างสนุกสนาน เมื่อคราวหน้าฝนหนีลงแม่น้ำใหญ่ ไม่ทันก็กลายเป็นอาหารนก อาหารสัตว์ป่าไปเลย นี่คือวัฏจักรของแผ่นดินถิ่นนี้ หลวงปู่เองท่านได้ออกธุดงค์ไปเจริญธรรมกรรมฐานที่ถ้ำจำปา ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านใหม่เมืองพานและบ้านกะลืม บนเขาภูพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ท่านบอกว่าคราวนั้นไปด้วยกันสามรูป มีพระอาจารย์บุญพิน พระจ่อยและก็ท่าน แรกๆก็ไม่รู้หรอกว่ามีถ้ำอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง ก็ภูพานกว้างออกอย่างนั้น ตัวเองก็ไม่เคยเข้ามาป่าแถวนั้นเลย ธุดงค์ขึ้นไปบนเขาแล้วก็ถามชาวบ้านไปเรื่อยๆ บนภูเขานั้นมีหมู่บ้านอยู่ไม่น้อยแต่อยู่ห่างกัน บางแห่งก็เป็นชุมชนใหญ่ มีห้าสิบหกสิบหลังคาเรือน ส่วนมากจะมีเพียงสองสามหลังคา เป็นชาวไร่ ชาวบ้านเขารู้จึงได้กราบนมัสการท่านและคณะว่ามีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง ชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำจำปา อยู่โดดเดี่ยวในป่าลึก ท่านขอรับ ท่านอย่าได้ไปเลยขอรับ ที่ถ้ำจำปาแห่งนี้ ชาวป่าต่างเล่าลือกันว่าในถ้ำมีผีร้ายเฝ้าถ้ำนั้นอยู่ และในถ้ำจำปามีพระพุทธรูปโบราณอยู่มากมาย ไม่รู้ใครนำมาซ่อนไว้ที่นี้ ใครก็ตามที่บังอาจเข้าไปหยิบพระพุทธรูปในถ้ำออกมาแม้แต่พระสงฆ์องค์เณรก็ตาม ผีเฝ้าถ้ำมันเล่นงานแน่ พระที่อวดดีอวดเก่งว่ามีวิชาอาคม เคยทดลองกันแล้ว แต่ละลูกแทบเอาชีวิตไม่รอด ออกมาขอรับ หลวงปู่จันทา ท่านฟังแล้วก็เกิดมีความสนใจขึ้นมาทันที ท่านเล่าว่าบรรดาครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์ในการออกเที่ยวธุดงค์เพื่อเจริญภาวนาและประสบผลสำเร็จมาแล้วต่างแนะนำพร่ำสอนว่า การเจริญภาวนาเจริญสมณธรรมนั้น จะให้ได้ผลเร็วควรจะหาสถานที่ที่มีกลุ่มเทวดา ปัปตาเทวดา รุกขเทวดา ภูมิเจ้าที่ทั้งหลายอยู่ในสถานที่นั้น วัดร้าง บ้านร้าง ถ้ำรู ภูเขาและป่าช้า เป็นต้น สถานที่ดังที่กล่าวมาทั้งหมดพระธุดงค์กรรมฐานควรแก่การเข้าไปเจริญธรรม เพราะจะทำให้จิตใจเยือกเย็นจิตสงบเร็ว สถานที่เหล่านี้เมื่อเราเจริญภาวนาจนจิตเข้าที่ เกิดเป็นสถาสมาธิ แล้วพวกเขาจะมาหาเราและเราก็จะเห็นเขา แล้วก็สามารถถามเรื่องราวของพวกเขาแต่หนหลัง เมื่อเขาเล่าให้ฟังก็เป็นธรรมะเตือนเราอีกนั่นแหละ บางภูมิสถานที่มีผีเปรตมีผีมียักษ์โขโมโห ลี ร้ายกาจทำพิษร้าย ต่างๆนานา แต่แล้วครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า ไปอยู่ในสถานที่นั้นก็จงชำระศีลให้บริสุทธิ์ แล้วจะไม่เกิดภัยอันตรายใดๆเพราะพวกเขามี ที่อาศัยอยู่ที่นั่น พวกเขาก็รู้เหมือนกันว่าเป็นพระมีศีลมีธรรม หรือเป็นพระปลอมพระทุศีล หากเป็นพระทุศีล พวกเขาไม่ต้องการไม่นับถือ จึงโดนขับไล่ไสส่งให้ออกไปจากถิ่นของพวกเขา แต่ถ้าเป็นพระ ปฏิบัติมี ปฏิทางดงาม พวกเขาก็จะให้ความเคารพเลื่อมใส แล้วยังช่วยกันพิทักษ์รักษาไม่ให้เกิดอันตรายใดๆจากสัตว์ป่าหรือผีร้าย ผีเกเร มาเล่นงานในการปฏิบัติธรรม มีผีร้ายหรือโยมไม่เป็นไรหรอก พวกเรามาดีเอาศีลเอาพรและกุศลมาให้พวกเขาไม่ได้มาแย่งสถานที่หรือคิดร้ายใดๆต่อพวกเขา โยมพาพวกเราขึ้นที่ถ้ำจำปานั้นเถอะนะ พวกชาวบ้านเห็นว่าทัดทานท่านไม่ได้แล้วจึงนำทางบุกป่าขึ้น ไปยังถ้ำจำปาแล้วช่วยกันทำที่พัก ให้พอได้อาศัยกลางกลดบริเวณถ้ำจำปา อากาศดีเสียเหลือเกินเพราะอยู่ที่สูง จึงมีลมพัดผ่านมาตลอดเวลา ป่าที่นี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้และใบหญ้าเขียวชอุ่มอยู่ในทุกฤดูกาล หลวงปู่เพียงได้สัมผัสครั้งแรกก็เกิดความอุ่นใจและสบายใจเป็นที่สุด เหมือนหนึ่งว่าเป็นสถานที่คุ้นเคยมาก่อน หลวงปู่และสหายธรรมของท่านปักกลดห่างกันไม่มากนัก หลวงปู่จันทาบอกว่าหลังจากชาวบ้านได้กลับไปแล้ว ท่านได้หาแหล่งน้ำชำระร่างกาย พอให้เย็นกาย จากนั้นก็เข้าที่ แล้วตั้งสัจจะอธิษฐานกับตนเอง จะเร่งรัดพัฒนาความเพียร จะไม่ยอมนอนเดือนหนึ่ง อดนอนผ่อนอาหารเอาชีวิตเป็นแดน ดังนั้นเวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการเจริญภาวนาในหลายอิริยาบถคือนั่งเดินยืน เพื่อให้จิตสงบไม่ค่อยมีเวลาสนทนากันเท่าใด หลังตะวันตกดิน หรือได้ลาลับฟ้าไปแล้วท่านก็ทำความเพียร คือเดินจงกรมบนลานหินที่ชาวบ้านกวาดทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วจนถึงสามทุ่มจึงเข้ากลดไหว้พระสวดมนต์ อุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง รุกขเทวดาทั้งหลายรวมไปถึงสรรพสิ่งที่อยู่ในป่าแห่งนี้ เมื่อทำวัดเสร็จแล้วก็เข้าไปที่นั่งภาวนา โดยกำหนดพุทโธธัมโมสังโฆไปเรื่อยๆ ไม่นานจิตก็รวมเป็นหนึ่งเข้าสู่ความสงบจนเกิดสมาธิ ก็มีแสงสว่างจ้าไม่นานก็มีเทพบุตรหนึ่ง มาบอกว่า ท่านอาจารย์ หันปลายเท้าเข้าหน้าถ้ำนั้นเป็นทางไปพระนิพพานนะ หลวงปู่ถามในนิมิตว่า ทางไปนิพพานคืออะไร เทวดาองค์นั้นก็บอกว่า พระพุทธรูปนั่นแหละผู้เป็นนายโก ผู้นำโลกคือหมู่สัตว์เข้าพระนิพพานได้ ทีนี้ท่านหันปลายเท้าเข้าไปนั้นมันผิดแล้ว โอ้พวกโยมเขาทำให้อย่างนี้ต้องขออภัยด้วยพรุ่งนี้จะให้เขามาทำให้ใหม่ มาบอกเพียงเท่านั้นเทวดาตนนั้นก็กลับไปส่วนจะไปไหนท่านก็ไม่ได้สนใจ อยู่ในสมาธิตลอดไม่มีซอกแซกวอกแวก พลันแล้วก็มีพระเปรตสามตนเดินเข้ามาหา ลักษณะเป็นคนโบราณคือรูปร่างสูงใหญ่ ครองจีวรสีเหลืองแต่เก่าจนมอมแมม ขาดวิ่นแหว่งเป็นรู มีเครายาวจนถึงหน้าอก พวกเขาทั้งสามเข้ามานั่งใกล้ๆกรดจนกลิ่นสาบโชยเข้ามาอย่างแรง พระเปรตตนหนึ่งเอามือลูบแข้งลูบขาด้านซ้ายพร้อมกับถามแปลกๆว่า ท่าน ท่านผมกับท่าน ใครแก่พรรษากว่ากัน หลวงปู่จันทาก็ตอบไปว่า ก็หลวงพ่อนั่นแหละแก่กว่า พระเปรตทำเป็นยืดอกแล้วพูดขึ้นมาอย่างภูมิใจ ก็คงจะจริงอย่างที่ท่านว่านั่นแหละ พรรษาของผมมันแก่กว่าท่าน แต่คนทำ คุณธรรมของท่านนั้นแก่กว่าพวกผมนะ แก่เพราะเหตุใดเหรอ พระเปรตทั้งสามตนได้พูดขึ้นพร้อมๆกันว่า พระท่านแก่ในธรรมเดินจงกรมยืนภาวนา นั่งสมาธิ อดนอนผ่อนอาหาร นี่มันแก่อย่างนี้เพราะการเจริญธรรมของท่านถูกต้อง หลวงปู่ได้ถามพวกพระเปรตว่า แล้วพวกท่านบวชในศาสนาพุทธอันบริสุทธิ์แล้ว สมควรเจริญธรรมอย่างต่ำก็ไปสวรรค์หกชั้นแล้ว อย่างกลางก็พรหมโลก อย่างสูงก็ อรูปพรหมสี่ชั้นแล้วอย่าง ถึงที่สุดก็วิมุตติหลุดพ้น ไปพระนิพพานข้ามสงสารไปพ้นแล้ว พวกข้าเกิดมาพบพระศาสนาในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐา เป็นเจ้าเมืองเวียงจันทร์เรื่องอำนาจและสร้างวัดต่างๆมากมาย เมื่ออุปสมบท แล้วอุปัชฌาย์อาจารย์ไม่เคยแนะนำให้เดินจงกรม และทำสมาธิประการใด พวกข้าบวชมานานกว่าร้อยพรรษาไม่เคยได้เจริญภาวนาเลย แต่อย่างใด แต่ละวันฉันอาหารแล้วก็จำวัด หรือไม่ก็ออกไปทำไร่ทำสวนเลี้ยงม้าเลี้ยงวัว เหมือนพวกญาติโยมทั่วไป ไม่เคยประพฤติปฏิบัติธรรม พระวินัยแต่ประการใดเลย ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ไม่ค่อยจะรู้ด้วยซ้ำว่ามีอะไร พอถึงเทศกาลสงกรานต์ก็เล่นน้ำดำหัวกับพวกสาวๆจับอกจับแก้มสนุก มีข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเสพกาม แต่พอเสร็จงานแล้วชาวบ้านพวกสาวๆไปขอขมาลาโทษกัน ทำพิธีสู่ขวัญสิ่งเหล่านี้พวกเราทำมา ล้วนต้องอาบัติทุกกฎทั้งหมดเป็นผลที่ทำให้พวกเรากลายมาเป็นเปรตตกค้างอยู่ที่นี่ นอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีเปรตแม่ขาวนางชีตกอยู่ที่นี่อีกมากมาย เมื่อไหร่จะได้ไปผุดไปเกิดไม่ต้องมาเป็นเปรตเป็นผีเฝ้าถ้ำพระพุทธรูปอยู่อย่างนี้ล่ะ พวกข้าไม่รู้ อยู่ที่ถ้ำจำปานี้มาหลายภพหลายชาติแล้วเป็นเปรตเป็นผีอยู่อย่างนี้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วหลวงปู่ชันทาจึงได้ช่วยสงเคราะห์โดย ให้รับพระไตรสรคมและศีลห้า เพื่อจะได้พ้นจากสภาพเปรตได้ไปผุดไปเกิดในโลกมนุษย์ต่อไป หลังจากที่หลวงปู่ให้พรไป และศีลห้าไป เปรตทั้งสามตนก็ได้หาย จาก ฌานของท่าน ขอได้รับความขอบคุณจาก rungrod minifarm โปรดติด